ทานข้าวค่ะ อันนี้ผักกาดต้มมันจ้ะ ทานผักกาดต้มมันจ้ะวันนี้ ก็จะมีไข่เจียว ซดน้ำแกงร้อนๆ แซ่บมาก ร้อน ข้าวก็เพิ่งหุงเสร็จ กับข้าวก็เพิ่งทำเสร็จ ร้อน ลวกปาก ต้มผักกาดกับมันฝรั่ง นาวา มากินข้าวลูก
ข้าวกับอะไร
เนี่ย มาดู
มาจะเข้าห้อง
ไม่กินเหรอ มากินข้าวเร็ว มากินข้าวเร็ว นี่มาดูซิ มากินอะไรเร็วๆ อร่อยมาก มันรู้อร่อยมาก เอาไหมเอาถ้วยมาไหม เอามันรูใส่แล้วก็เอากินกับไข่กับข้าวไหมเอาไหม
มันรูอะไร มันรูคืออะไร
มันฝรั่ง อร่อยมากนะ
มันเอามาจากไหน ที่ไหน ฝรั่ง
มันฝรั่งอย่างมันอะรู้นี่เนี่ย
ทำไฟฟ้าให้กิน
นั่งนอนนี่ไหมเนี่ย
มาม่า
นั่งกินดู
มาม่าจะไปเที่ยวกิน
จะมาไปส่ง
มาที่ไหน
ที่ไหน
มาต้องไปคนเดียว